การดูแลสุขภาพและสุขอนามัยในเด็กแรกเกิดถึงช่วงอายุ ห้า ปี เป็นช่วงระยะเวลาที่เด็กเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดของการสร้างรากฐานชีวิตและจิตใจของมนุษย์ นอกจากร่างกายจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วแล้ว สมองของเด็กก็เจริญเติบโตสูงสุดในช่วงวัยนี้เช่นกัน สื่อใหม่ที่มีสาระความบันเทิงมากมายไม่รู้จบ จับตาจับใจเด็กให้จ้องมองผ่านจอเล็กๆ ตรึงติดไว้กับที่ ขาดกิจกรรมเคลื่อนไหว ขาดการกระตุ้นกล้ามเนื้อเล็ก กล้ามเนื้อใหญ่ ไปจนถึงสมองขาดการพัฒนาทางกาย ไปจนถึงจิตใจ ขาดปฏิสัมพันธ์ในโลกของความเป็นจริง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองปางมะค่า ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ได้ลงพื้นที่ออกสำรวจพัฒนาการของเด็กปฐมวัยในตำบลปางมะค่า ที่ยังไม่ได้รับการเตรียมความพร้อมในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปางมะค่า จากการสุ่มตัวอย่างการประเมินพัฒนาการโดยใช้เครื่องมือประเมินพัฒนาการ ดี เอส พี เอ็ม ซึ่งจากการสำรวจเด็กปฐมวัยในเขตพื้นที่ตำบลปางมะค่า อายุ สองถึงห้า ปี จำนวน สี่ร้อยหกสิบสอง คน พบว่ามีเด็กปฐมวัยบางส่วนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสงสัยพัฒนาการล่าช้า จำนวน หกสิบหก คน จากกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสงสัยพัฒนาการล่าช้า จะต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน
จากการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญานะครับ โดยได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับจำนวน หนึ่งแสน บาทนะครับ และมีส่วนร่วม ภาคประชาชนนะครับ โดยผู้ปกครองนะครับ ในส่วนของผู้ปกครองได้สนับสนุน สิ่งของอุปกรณ์ต่างๆพร้อมกับวัดนะครับที่ได้บริจาคในส่วนของไม้ ที่มีอยู่ในบริเวณวัดให้กับสนามเด็กเล่นสร้างปัญญานะครับมาทำต่อตรงนี้นะครับแล้วก็ได้ ประสบความสำเร็จนะครับเราได้ส่งนะครับประกวด นะครับเรื่องการศึกษา ได้รับรางวัลจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ เรื่องการจัดการศึกษาสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา จากการ ที่ผมเองนะครับได้พบว่าการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญานะครับทำให้พัฒนาการเด็กนะครับในส่วนของร่างกายนะครับอารมณ์สังคมนะครับดีขึ้นผมเองก็มีแนวคิดว่า มันควรจะดำเนินการนะครับสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา ต่อในส่วนของ ในพื้นที่ชุมชนนะครับก็ได้เล็งเห็นเกี่ยวกับวัดนะครับซึ่งทางผมเองนะครับได้ไปสร้างโรงเรียนในส่วน ที่วัดนะครับวังน้อยวนารามนะครับก็ได้ไปสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาอีกหนึ่งแห่ง นะครับแล้วก็ไปสร้างที่วัดศรีสมบูรณ์อีกหนึ่งแห่ง พร้อมกับสร้างที่ แหล่งท่องเที่ยวนะครับคือแก่งกอใหญ่นะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเทศบาลเมืองปางมะค่านะครับอันนี้เป็นการสร้าง เพื่ออะไรเพื่อให้ ชุมชนนะครับหรือประชาชนนะครับได้พาเด็กๆมาสร้างพัฒนาการในส่วนของร่างกายให้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องนำเรียนกับทุกๆท่านนะว่า สนามเด็กเล่นสร้างปัญญาของเรานะครับได้รับรางวัล แล้วนะครับ ปรากฏว่ายังมี หน่วยงานนะครับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ ก็ดีในส่วนของต่างจังหวัดนะครับได้มีมา ดูของเราโดยตลอดนะครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปางมะค่า ได้ดำเนินการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา จำนวน ห้า ฐาน ซึ่งมีงบประมาณในการก่อสร้างอย่างจำกัด และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ยึดหลักบวร หรือบ้าน วัด โรงเรียน ที่เน้นให้เกิดการสร้างเครือข่ายความร่วมมือขององค์กร ชุมชน ท้องถิ่น ร่วมคิด ร่วมสร้าง เพื่อให้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ ได้มีพื้นที่ในการเล่นที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ฐานผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ เกิดจากการต่อยอดจากของเดิม เป็นการบูรณาการสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา ฐานสระทารกและสระอินจันทร์ มารวมกันเป็นฐานผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ ภายในจะประกอบด้วยสระน้ำเอียง ให้มีทั้งส่วนตื้นและส่วนลึก พื้นด้านล่างเป็นทรายและหิน เพื่อให้เด็กได้ทดลองเล่นทรายผสมน้ำและหิน ที่มีทั้งส่วนพื้นราบ มีทางเดินรอบสระ และเนินดินกลางสระที่มีส่วนทางลาด คอยช่วยเรื่องการทรงตัว เด็กจะได้พัฒนาเซลล์สมองส่วนซีรีเบลลัมที่มีบทบาทในการควบคุมการสั่งการและประมวลผล เพื่อฝึกพัฒนาการด้านการทรงตัวและการเอาตัวรอด รวมทั้งการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และศิลปะ จากการเล่นวัสดุธรรมชาติอย่างดิน หิน ทราย และน้ำ รวมถึงการเรียนรู้ธรรมชาติที่มีน้ำตก เพื่อสร้างรุ้งกินน้ำ ในอนาคตเด็กจะสนใจที่จะแก้ปัญหาต่างๆ อาทิ น้ำท่วม น้ำแล้ง หรือว่าน้ำเสีย เพื่อรักษาแหล่งน้ำที่เขารักเอาไว้ พร้อมทำให้เด็กสนใจเกี่ยวกับน้ำและธรรมชาติมากขึ้น ต่อยอดอนาคตเพื่อพัฒนาไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์ หรือวิศวกรต่อไป
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปางมะค่าได้รับการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นเงิน หนึ่งแสนบาทในการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาจำนวนสามฐานนะคะได้แก่สระน้ำอินจันทร์สระทารกค่ายกลสไปเดอร์แมนนะคะเด็กๆที่ศูนย์เด็กเล็กปางมะค่าแห่งนี้ก็ได้มาเล่นสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาแล้วทำให้มีพัฒนาการดีขึ้นตามลำดับจากนั้นผู้ปกครองจึงได้เห็นความสำคัญของพัฒนาการเด็กก็ได้ร้องขอมาให้เทศบาลเมืองปางมะค่าดำเนินการสร้างฐานเพิ่มนะคะก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลเมืองปางมะค่าวัสดุอุปกรณ์จากชุมชนนะคะในการสร้างฐานเรือสลัดลิงแล้วก็สระหัดว่ายน้ำนะคะต่อมาอีกไม่นานนะคะทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปางมะค่าก็ได้ดำเนินการสร้างฐานที่หกและเจ็ดนะคะก็คือผจญภัยในป่ามหัศจรรย์และคานทรงตัวไม้กระดกเป็นการบูรณาการจากเดิมที่มีอยู่นะคะนะคะจากเดิมที่มีอยู่ทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับมีความพร้อมทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญานะคะชุมชนได้มาเล็งเห็นความสำคัญของตรงนี้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจึงอยากให้เทศบาลเมืองปางมะค่าไปดำเนินการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาในชุมชนบ้างดังนั้นต่อมาไม่นานเทศบาลเมืองปางมะค่าก็ได้ดำเนินการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาที่วัดวังน้อยวนารามวัดศรีสมบูรณ์และแหล่งท่องเที่ยวแก่งกอกใหญ่เพื่อให้เด็กๆที่ยังไม่ได้รับการเตรียมความพร้อมในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้มีเครื่องเล่นที่หลากหลายได้มีทางเลือกนะคะก็เด็กๆจากการตอบรับเด็กๆอยากมาเล่นที่สนามเด็กเล่นสร้างปัญญาที่เทศบาลเมืองปางมะค่าได้ดำเนินการสร้างให้นะคะเด็กๆดูแล้วเด็กๆมีความสุขและอยากที่จะมาเล่นสนามเด็กเล่นทำให้มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัยสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วกล้าคิดกล้าตัดสินใจขึ้นค่ะ
ฐานคานทรงตัวไม้กระดก เกิดจากการต่อยอดจากฐานค่ายกลสไปเดอร์แมน เป็นฐานคานทรงตัวไม้กระดก ภายในจะประกอบด้วยท่อนไม้สำหรับเดินทรงตัวลาดเอียง ซิกแซกเป็นฟันปลา และกระดก ซึ่งสูงจากพื้นประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เพื่อพัฒนาทักษะการทรงตัว ควบคุมร่างกายให้อยู่ในแนวตั้งตรง ซึ่งประกอบด้วยการรักษาสมดุล และการควบคุมท่าทางของร่างกาย เพื่อฝึกกล้ามเนื้อที่ใช้ในการพยุงตัวให้มีความแข็งแรง จากการกระดกของคานทรงตัว จะช่วยฝึกทักษะการทรงตัวให้กับเด็กได้ยากขึ้น เพราะขณะที่เด็กเดินทรงตัวบนคานที่ลาดเอียงและกระดกนั้น ทำให้กล้ามเนื้อทำงานหนักมากกว่าเดิม จนกลายเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และทำให้มวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น การฝึกทักษะการทรงตัว จะช่วยฝึกประสานสัมพันธ์มือกับตา และฝึกให้เด็กสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว ช่วยฝึกความเชื่อมั่นในตัวเอง และพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แขนขาให้แข็งแรง ฝึกความกล้าหาญและการตัดสินใจ ฝึกทักษะการทำงานของร่างกาย และกล้ามเนื้อพร้อมคำนวณน้ำหนัก สร้างความท้าทายการทรงตัวให้แก่เด็กๆ นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ ช่วยฝึกทักษะการเคลื่อนไหวให้คล่องแคล่ว ฝึกการทรงตัวให้มั่นคง พัฒนากล้ามเนื้อ และรู้จักแบ่งปัน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการมีจิตสาธารณะ ที่หวังว่าเมื่อเติบใหญ่ขึ้นเด็กๆเหล่านี้จะเป็นผู้มีจิตสาธารณะ หรือมีเมตตา มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ทำให้สังคมในอนาคตเป็นสังคมแห่งความสงบสุข
ค่ะนอกจากสองแห่งนะคะของสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา ซึ่งเทศบาลได้สร้างไว้ที่บริเวณวัดนะคะจำนวนสองแห่งตามคำเรียกร้องของผู้ปกครองจากการประชุมนะคะ เทศบาลเมืองปางมะค่าเรามีแหล่งท่องเที่ยวอยู่หนึ่งแห่งก็คือที่แก่งเกาะใหญ่แห่งนี้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของเราเนี่ยจำนวนมาก เทศบาลเล็งเห็นว่านอกจากประโยชน์ที่จะได้รับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้ว เราก็น่าที่จะมีการขยายผลหรือว่าขายความคิดนะคะไปยังพื้นที่บริเวณท้องถิ่นข้างเคียง แล้วก็เนื่องจากว่าเขตพื้นที่ของเราติดต่อกับจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็อาจจะสามารถขยายผลไปยังจังหวัดนครสวรรค์ได้ ในแต่ละปีเนี่ยจะมีครอบครัวนะคะเข้ามาเที่ยวกันในลักษณะของครอบครัวมีเด็กๆจำนวนมาก แล้วก็มีการตอบรับที่ดีโดยท่านจะเห็นได้ว่าในแต่ละช่วงเวลาที่มีการมาก็เด็กๆเขาก็จะสนุกสนานนะคะในบริเวณนี้ในช่วงของฤดูน้ำหลากเนี่ยค่ะเราก็ยังสามารถที่จะช่วยในการที่ผู้ปกครองจะได้ไม่มีความห่วงใยนะคะเกี่ยวกับการที่เกิดปัญหาเด็กจมน้ำด้วยนะคะถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางเทศบาลภาคภูมิใจค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลเมืองวังมะค่านะครับ แล้วก็ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลนะครับ ที่ได้มีนโยบายในการทำ สนามเด็กเล่นนะครับ สร้างปัญญาให้เด็กๆนะครับ ในพื้นที่นะครับ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้นะครับ ได้มีกิจกรรมยามเย็นนะครับ ได้มาทำในหมู่บ้านนะครับ เพื่อให้ ได้มีการพัฒนานะครับ กล้ามเนื้อต่างๆนะครับ ในการ ในในในการเล่นของเด็กๆนะครับ ในครั้งนี้
เหมือนแข็งแรง ชอบปีนป่าย
สนุกมากครับ ผมมาเล่นทุกวันเลยครับ
ค่ะในนามของตัวแทนผู้ปกครองนะคะ ก็รู้สึกยินดีค่ะ รู้สึกว่าเทศบาลมาทำให้นี่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ เด็กๆก็มีทักษะในการเล่น แล้วก็มีประโยชน์ที่ว่าเวลาผู้ปกครองมาทำบุญเด็กๆก็มาเล่นแล้วก็ไม่ไกลหูไกลตาแล้วก็ดูแลได้ทั่วถึงค่ะ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ ผมเองก็ต้อง ชื่นชมนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ โดยภาคประชาชนนะครับ ได้มีส่วนร่วม นะครับ ในการจัดการศึกษานะครับ ในส่วนของชุมชนวัดนะครับ
เทศบาลเมืองปางมะค่า ขอขอบคุณวัดวังน้อยวนาราม และวัดศรีสมบูรณ์วนาราม ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ พร้อมวัสดุในการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา และชุมชนหมู่เจ็ด บ้านวังปะอ้าว ชุมชนหมู่เก้า บ้านหนองน้ำแดง ชุมชนหมู่สิบเก้า บ้านศรีสมบูรณ์ และชุมชนหมู่ยี่สิบเอ็ด บ้านใหม่ธงชัย อำเภอขานุวรรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์วัสดุอุปกรณ์ และแรงงานในการร่วมสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา ทั้งในวัดและสถานที่ท่องเที่ยวแก่งเกาะใหญ่ เพราะนอกจากจะเกิดประโยชน์แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่แล้ว ยังเกิดประโยชน์กับบุคคลหรือประชาชนพื้นที่อื่นอีกด้วย